วันนี้จะพามาทำเมนูหมูทอดสูตรทำขายค่ะ วันนี้เราจะใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะทำเยอะกว่านี้ก็สามารถคูณอัตราส่วนผสมทุกอย่างได้เลยค่ะ หลังจากที่นำเนื้อหมูไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นแล่แบบนี้ค่ะ แล่เป็นแผ่นออกมาแล้วก็หั่นเป็นลักษณะเป็นเส้นค่ะ หั่นตามแนวขวางของเนื้อนะคะ เมื่อลูกค้าทานก็จะได้ทานง่ายไม่เหนียวค่ะ หั่นเป็นเส้นยาวลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เส้นไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเส้นเล็กเกินไปเมื่อทอดแล้วจะมีความแข็งค่ะ เมื่อหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาถึงขั้นตอนการหมักกันค่ะ เราจะใช้ รากผักชีนะคะ ประมาณ สามสี่ รากค่ะ แล้วก็กระเทียมไทยประมาณหนึ่งทัพพี ปั่นหรือว่าจะตำให้ละเอียดก็ได้นะคะ อันนี้เราสะดวกแบบปั่นค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดเลย แล้วเดี๋ยวเอาไปผสมกับหมูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำให้ดูเป็นจำนวนน้อยนะคะ เนื้อหมูแค่หนึ่งกิโล แต่ถ้าเพื่อนๆทำเยอะกว่านี้จะทำ สามสี่ กิโลหรือว่ามากกว่านี้ก็คือคูณอัตราส่วนไปแล้วก็ รากผักชีกับกระเทียมเนี่ยสามารถใส่เยอะได้นะคะ ยิ่งเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวแบบป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เม็ดผักชีอันนี้ปั่นละเอียดแล้วนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และผงปรุงรส หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนี่สามารถใส่พูนๆช้อนได้นะคะ หนึ่งกิโลใส่ไป สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ และน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นวดๆ คลุกเคล้าสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ลืมไปหนึ่งขั้นตอนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้หมูมีความชุ่มชื่นนะคะ ให้หมูเก็บความนุ่มไว้ เมื่อเวลาทอดอ่ะจะทำให้เนื้อหมูไม่แข็งกระด้างค่ะ และใส่แป้งทอดกรอบลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ ขยำคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ทยอยใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ เมื่อใส่น้ำแล้วก็จะคลุกง่ายขึ้นค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมงาขาวคั่วลงไปได้นะคะ แต่มันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีกค่ะ หลังจากที่คลุกแป้งแล้วนะคะ ก็พร้อมทอดค่ะ เตรียมกระทะตั้งน้ำมัน และเราจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ ใช้ตะหลิวคนนะคะ ให้หมูกระจายตัวออกไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ โอเค ใช้เวลาทอดไม่นานค่ะ ทอดให้มีสีเหลืองสวยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดสูตรทำขายค่ะ ตอนนี้ตามตลาดทั่วไปก็ราคาขีดละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ เราก็จับใส่กล่องขายเลยค่ะ กล่องหนึ่งก็สองขีด อันนี้เราจะขายขีดละสี่สิบนะคะ สองขีดก็แปดสิบบาทค่ะ เราซื้อหมูจากแมคโครนะคะ หมูตอนนี้ก็แพง หมูส่วนสะโพกราคากิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่อง Pitt Kitchen ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ